ชึบ คุณนะคะเพิ่นพี่น้องขาวดินจ้า ทางหยาง สอง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองเมียน้อยอีสานบ้านนาจ้ะวันนี้เมียน้อยกะพามาเลาะป่าเด้อจ้ะพี่น้องหลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนั้นก็แห้งๆจ้ะพี่น้อง มาพบกันในวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะ กลับมาพิกัดป่าบ้านสังหอมจ้ะพี่น้องกลับไปลุ้นกันเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เมียน้อยสิมานบ่ ไปกันเลยจ้า
พอแล้วครับพี่น้อง
พอแล้วจ้ะพี่น้องมาเบิ่งจ้ะ
เห็ดผึ้งแดงสีเพิ่นจ้ะ
หน่อยพอแล้วเห็ดผึ้งแดงซี่ตะก้อง อืม ที่นี่ดอกนึงอยู่ปุ่นดอกนึงจ้ะ เห็นจีล่ะอ้าด ดอกบางไงเลยนะตะกองเนาะ
นี่ครับผม
อ้าดพี่น้องจ้าพุ่นน่ะ ดอกใหญ่ดอกยาวแห้งจ้ะขายาวพี่ตะกองดอกนึงงามพี่ พี่ดอกนี้งามจ้ะ อู้ งามมากเลย ชึบ คุณนะคะเพื่อนพี่น้องจ้า วันนี้ก็เดินทางเขาป่ากับแม่กีกับบาวขอนเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ งามแห้ง ขาวดินจ้า ทางยางเนาะแต่ก่อนเนาะ ออกพิษแต่เพิ่นออกหน่อยแห้งจ้ะ
แม่นครับผม
ดอกงามอยู่เด้อจ้ะนี่ ดอกหนึ่งเนาะแต่ก่อน
แม่นครับผม
ขาวดินจ้ะพี่น้อง ทางพุ่นก็เป็นเฮ็ดอีหยังก็บ่ฮู้จ้ะ
สิดอกนึง
เอาดอกบ่จ้ะก่อน
นี่ล่ะ มาเห็นอยู่
ใส่นี่บ่
ไปนำกันบ่
ดอกนี้เฒ่าได้เอาบ่ได้ คุณ เฮ็ดอีหยังบุคุณ
เฮ็ดหยังซึ่งไหน
ทางน่ะ
พี่น้องตอนนี้ก็พาพี่น้องออกมาจากจากป่าครับพี่น้อง
เฮ็ดได้ซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง นี่
ว่ามีพี่น้องฝนมันกำลังตกตรงไทยอีกมือหนึ่งสองมือนะครับ
นี่ แต่ว่าแม่น้อยคิดว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีอยู่เด้นี่เฮ็ดผึ้งแดงเพิ่นนี่ <coughs> กับเฮ็ดขาวดินเนาะ
นะครับผม
อันนี้ออกจากป่าเฮ็ดแล้วก็สิพามาเก็บ ผักกูดจ้ะพี่น้อง นี่ เลาะไปทางสิมีบ่ บ่ได้มาดนแล้วจ้ะ สิคือบ่น้อ
นี่พี่น้องเขามาเก็บกันนะพี่น้อง
แม่น
ฝนเพิ่งตกมา เมื่อคืนเนี่ยครับพี่น้อง อาจจะใช้เวลาเพิ่นฮ้อนอีกก็ประมาณสองมื้อ มื้อหนึ่งสองมื้อ แต่ฝนตกนี่
มีฝนแล้วก็ทาแดดได้บาดนี้เฮ็ดจั่งสิออก
ถ้าบ่ได้อุณหภูมิมันก็บ่เกิดพี่น้องเฮ็ด
บ่อันนี้คือบังอันนี้บ่มี อืม อ่ะดอกงามอยู่ แต่ว่าคืออยากห่างนะพี่น้องเพิ่นมาเก็บ
คือดิ แป๊บนึงพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ
อืมงามงามอยู่ ทางเพิ่น คุณนี่ตะกอกข้างหลัง ต้นเอียงอ่ะนี่ อืม อืมแค่มาคือจังเห็น หยอดหน่อยๆอ๋อนี่ดิ นี่ อืม นี่ เก็บเอาพอกินเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
ฝนตกมาใส่เพิ่นเนี่ยเพิ่นก็สิงาม เอ๊ะอุ้ยน้ำ เป็นดูตะกอง หนอนงาม หนอนบ่งามจ้ะ
ลงคลิปเก็บผักไปก่อนเด้อพี่น้องมื้อนี้
เฮ็ดกับบ่เท่านั้นนี่เนาะ บ่ทันมีจ้ะ
นี่ครับ แต่ก่อนก็มีหนักอยากเก็บเห็ดด้วยกันนะครับพี่น้องแต่ว่า คือว่านะครับผม
อดใจรอ
เห็ดคนบ่เกิดก็ หาเก็บเรื่องอื่นไปถ่าพี่น้องเก็บผัก เก็บบักยางทาครับช่วงนี้
บางอย่างก็สิเบิดแล้วเด้อแต่ก็
แม่นครับผม
ตามฤดูกาลจ้ะหาไป
ใครอยู่ฝนตกให้ที่แรกว่าสิแห้งไปเลย
ดีนะยังมีฝนแต่คิดว่ามีหน่อยว่ารอบนี้ออกอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นแห้งอยู่ดีจ้ะ อยู่ทางป่า
เห็ดผึ้งแดงสีนี่แต่สิออกแต่ฝนรอบแรกคุณครับพี่น้อง
มีสิทธิ์เนาะ แม่นที่เราเก็บมามื้อนี้ น่าจะแต่ฝนรอบแรกจ้ะเพราะว่ามันดอกอันนี้แล้วเนาะตะกอนเนาะ ดอกใหญ่แล้วจ้ะ มีบ่มีเดี๋ยวทางนี้ก็มีอยู่
มีบ่ครับ
นี่จ้ะ นี่ นี่ดิ ทาง มีบ่ทาง
นี่ นี่ครับพี่น้อง การที่หอย
ไม่แข็งแต่ก็
พี่น้องนี่ก็แม่น
อันนี้ก็นี่
ก็ตัวนี้กัน
นี่ก็สวยอยู่ จะมีหมดเนาะ
มดดำพี่น้อง
คุณตะก็ เก็บเอา หมดดำ
ครับผม
กินน้ำหยอดพักจ้ะ มัก
ขึ้นมากินอีหยังกันเนี่ย
กิน นะ มีบ่ทางเทิงแหนมเบิ่ง
มีอยู่เพิ่นแต่ว่าสิสูงให้พี่น้อง
หนาวบ่ถึงบ่ โอ้ยสูงดีจ้ะ เอาบ่ถึง
อยากหกขึ้นแน่กว่าเก่าอยู่ครับพี่น้อง
โอ้ อันนี้เครือหญ้าเครืออันนี้แบบคุ้ม
นี่
คุ้มเครือผักกูดต้นผักกูดไปเลยจ้ะ
มาเรานั้นบ่ได้หกปานนี้ครับพี่น้อง
เฮาก็ บ่ได้มาโดนเติบแล้วเนาะ
แม่นครับเขามาตั้งแต่ก่อนเฮ็ดออกครับพี่น้อง
เฮ็ดเริ่มออกก็เอาไปตามเฮ็ด
อืมครับ
พอฝนตกกับ ที่ตะก่อน ไปจอมเฮ็ดเสมอเลยเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าฝนตกมานี่มีน้อยก็
อันนี้เขาก็แยกออกจากพ่อกับแม่ครับผม ให้พ่อกับแม่ขึ้น ไปเบิ่งเห็ด
เพิ่นไปตามเฮ็ดบดเพิ่นเนาะเฮ็ดบดเฮ็ดขอนเพิ่นจ้ะ
แม่นครับผม
วานเพิ่นก็มานอยู่
เห็ดคอนสมัยมันก็สิออก กรอบละเทื่อครับพี่น้อง
รอบ จะออกเทื่อเดียวนะเฮ็ดบด
ไปทางพี่นี่ จังตะกองเห็นอยู่ครับ อากาศห้องหกพี่น้อง
ผ่านห้องหก
ได้บ่
มีอยู่บ่
แก้เหดบ่
บ่อันนี้ก็ พี่น้องเพิ่นมาเก็บ ฝนทางบ้านเฮาบ่แห้งเท่าอยู่ป่า
อยู่ป่านี่เปียกครับพี่น้องเข้าไป
อยู่ป่าเปียกแห้ง
น้ำไหลห้องครับพี่น้อง ก็ได้ไปไต่อึ่งเมื่อคืนนี้มีโอกาสได้สูงว่าฝนตกตั้งแต่มาคือสามทุ่ม
ที่ บ้านเฮามีแต่ลม ยังย้านเพิ่นเป็น
พายุ
คือทางอื่นอยู่ พายุ โอ้ยผักก็หายากเนาะ
นี่ครับผม ถ้าคลิปเป็นไงมันจะเป็นคลิปรวมๆนะพี่น้อง นี่เด็กพี่น้อง งานหนึ่งครับผม ถึงไหน
นี่จะเป็นฟังคุณบ่ อืมแต่ก่อนฟังอยู่
ไปเรื่อยๆครับผม
ต้องค้างออกด้วย
ทางนี้ก็บ่มี
ช่วงว่างหันนั้นเพิ่นทางเนาะ
แมนครับผม
จังว่าเพิ่น แตกยอดหลายแล้วก็ ปรุงจ้ะอันนี้เก็บเพิ่นก็แก่เพิ่นก็อันนี้แน่เพิ่นก็ ยอดแตกบ่ดีจ้ะ
ไปครับไปครับพี่น้องไปเบิ่ง ของใหม่ครับผม ข้ามฝั่งครับพี่น้อง
เปลี่ยนมุมนะจ้ะเปลี่ยนฝั่ง
ฟัง ฟังในพี่น้องคนนั้นคือคือเก็บลายครับผม อันนี้ก็เหลือหลายแน่อยู่
หยอดหน่อยเนาะหยอดบ่ใหญ่
แม่นครับผม
ฝนบ่ดีปานใดจ้ะ พอพอฝน คือทาง ปลายทางเดี๋ยวมีหน่อยสิมาหมุน โอ้หยอดฮัก สอง <coughs> ท่านถือหมองหมี่ก็มีหลายหยอดเหลือหลายหยอด
อืมครับผม
ผักกรูด เอาเอาเอา หลุดมือ
อืม ถึงไปหลายแฮง เป็นครับผม
เอาพี่
โอ้หลายแฮงเลย
โอ้ย คือหอนแถวบ้านนี่ กลับมา กลับมาบ้านคือร้อนแท้
ครับผม เป็นมุมครับพี่น้อง
ส่วนหมาพวกนี้ให้ใส่
พาพี่น้องย่างไปบ่อนใหม่ครับผม แม่นหมดนี่ ตรงผักกูดพี่น้อง
ดงคนตะวันหยอดปงบ่ทัน
แม่นครับผม
อยู่ไกลบ้านเนาะ
แม่นครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องเปลี่ยนมุมครับ
นี่ตะกล่อง เอา
นะฮะให้สิพาพี่น้องไปเบิ่งทางไหนครับผมครับพี่น้อง ยอดครับผม เออตะกล้องเห็นอยู่หั่น พี่พี่ ยังอะไรเด้อพี่น้อง แต่ไม่ถือว่าเก๋ครับ
สรุปผลงานของเฮามื้อนี้ล่ะ พี่น้อง ได้ย่างละหน่อยแล้วตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
ไปเลาะสำรวจป่ากะเป็นสัญญาณที่ดีจ้ะพี่น้องพอเฮ็ดเพิงแดงสีจ้ะคือคูปีนี้เฮาก็พองเสียเนาะตะกล่องเนาะเป็นดอก
แม่นครับผม
เป็นดอกแหลกดอกหานเพิ่นจ้ะพี่น้องเป็นดอกทางเพิ่นเนาะพี่น้องบางคนเพิ่นว่าอีกบัดนี้สองเสมอต่อมาก็สิเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับ แม่นครับผม
แล้วก็ได้มาเก็บผักกูดก็ได้ลวกนึงเลยพี่น้องได้กำนึงจ้ะ มื้อนี้ก็สิเป็นคลิปสั้นๆนะจ้ะพวกกูเฮาพี่น้องเพิ่นก็มาเก็บหลายเนาะ
แม่นครับผม
มื้อนี้เฮามาสวยจ้ะ อ่ะก็เป็นคลิปสั้นๆพอได้ทักทายพี่ทักทายน้องอะตากล่องเนาะ
แม่นครับ
ก็รอลุ้นนำกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้ะว่าแม่หน่อยสิพาเขาป่าไปหาหยังว่าแม่หน่อยสิมาหยังเด้อจ้ะพี่น้อง คลิปนี้แม่หน่อยก็สิได้พากลับบ้านแล้วจ้า จ้าหมิวน้อยพาเข้าป่าไปรอเบิ่งเห็ดมื้อนี้ก็พอเป็นเห็ดผึ้งแดงสีเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับ อาจจะเป็นดอกดอกเยือนเพิ่นพี่น้อง
สามสี่ดอกจ้ะพี่น้อง แม่นจ้ะดอกเยือนดอกทางเพิ่นจ้ะก็มาเก็บผักก็ได้ลวกหนึงอะเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่าจักสิไปหาหยังจ้ะเพราะว่าเมื่อวานเฮาเก็บเห็ดบดเห็ดขอนเฮาขึ้นไปหอดภูเพิ่นก็บ่มีเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
รอจนว่าจ้ะพี่น้องก็สิได้พากลับบ้านแล้วจ้ะ ถ้ามาคลิปนี้จังได๋ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวน้อยนำแน่เด้อจ้ะก่อนสิกลับบ้านมิวน้อยก็ขอขอบคุณจ้าขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมช่องมิวน้อยอีสานบ้านนาจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
จ้าพอให้มิวน้อยมีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้ะพี่น้องเอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ